เรียนให้มันสูงสูง จบมาจั่งสิบ่ได้มาลำบากคือพ่อ
ผมสิเป็นครูครับพ่อ อดเอาครับ จักหน่อยก็สิสบายแล้ว อีพ่อไหว้หยัง
ก็คือพระนั่นล่ะ เราเห็นอยู่ไสเรายังไหว้ นี่พ่อหลวงเรา เป็นพระในใจคนไทยเบิดประเทศ เราสมควรไหว้ให้ความเคารพเพิ่น
ครับ จั่งซั้นผมไปเรียนก่อนเด้อครับพ่อ
แสงลำสุดท้าย เล่นลายที่ปลายขอบฟ้า ค่ำแลงลงมา นกกาคืนคอนกลับรัง แววเสียงแคนเป่าแถวบ้าน
สวัสดีครับพ่อ ผมมาจากโรงเรียนแล้วครับ
เออ ท่าไปเรือนล่ะ เดี๋ยวพ่อไปเกือปลาซะก่อน
ครับพ่อ พ่อหลวงของแผ่นดิน เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งเสด็จขึ้นครองราชย์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ทรงมี พระปฐมราชโองการ ไว้ว่าดังนี้ และจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ผ่านมาเป็นเวลากว่า หกสิบ ปีแล้ว ท่านทรงตั้งมั่นอยู่ในทศพิธราชธรรม อย่างไม่เคยเสื่อมคลาย ตลอดระยะเวลากว่า หกสิบ ปีที่ผ่านมา ภาพที่คนไทยทุกคนเห็นอยู่ประจำคือท่านทรงงานหนักเพื่อประเทศไทย เพื่อประชาชนชาวไทยมาตลอดเวลา ไม่ว่าจะลำบากเท่าใด จะเป็นสถานที่ที่ทุรกันดารเพียงใด มีความอันตรายแค่ไหน แต่หากเป็นสถานที่ซึ่งมีประชาชนที่ประสบความทุกข์ความลำบาก ท่านก็ไม่รีรอที่จะเสด็จไปหาประชาชนของท่าน ท่านยอมเหนื่อย ยอมลำบาก เพราะเพียงต้องการให้ประชาชนของท่านได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ต้องลำบาก
จำไว้เด้อลูก คนเฮาสิมีความสุขบ่แม่นญ้อนเงินหลาย แต่เป็นกลาง ใช้ชีวิตให้พอดี มีความพอเพียง รู้จักอดออม บ่ฟุ่มเฟือย อันใดแนวใดปลูกเองกินเองได้ เฮาก็ปลูกเองกินเองซะ มันมันเทิงประหยัด แล้วก็สะอาดพร้อม แถมยังแสดงฮอดความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกเด้อนี่ เพราะปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่เพิ่นพระราชดำรัสมาเฮ็ดให้ชาวไทยทุกคนอยู่กินอย่างพอดีพอเพียงนะ
ครับพ่อ ผมสิช่วยพ่อใส่ปุ๋ยเด้อครับ พ่อเฮ็ดหยัง
กำลังขัวในบักขามอยู่ การขัวในบักขามนี่เป็นภูมิปัญญาโบราณของชาวอีสานเฮาเป็นอาหารว่างของคนอีสานยามช่วงหนาวๆมีรสชาติหอมกรอบมัน สมัยพ่อยังน้อยปู่กับย่าเจ้าก็คั่วให้พ่อกินประจำ
ผมขอไว้นี่เด้อครับ
เอาโลด เดี๋ยวพ่อใส่ถุงให้
I wanna be a billionaire so freaking
เขาจะออกค่าแรงงานคนละจักบาท สี่สิบห้าสิบบาทนี่ล่ะ
Wanna be the cover of Magazine, smiling next to Oprah and the Queen. Oh, every time I close my eyes, I see my name in shining light. Yeah, a different city every night. Oh, I, I swear the world better prepare
กะซั้นเรากลับบ้านก่อนเด้อ
for I'm a
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
billionaire. Yeah, I would have a show like Oprah. I would be the host of Everyday Christmas. Keep trying your wish list. I'll probably put Angelina and Brad.
ยืนมองอะไร จะซื้อไหม ไม่ซื้อก็รีบไป
เองนี่ไปพูดกับเด็กอย่างนี้ได้ยังไง
ดูท่าทางแล้วจะไม่มีเงินซื้อนะคะ
มีไม่มีแล้วแกรู้ได้ยังไง เขาแค่มายืนดูเฉยๆปีหน้าทีหลังแล้วใครจะมาซื้อกับแก ว่าไงจ๊ะหนู
ผมมาเบิ่งซื่อๆดอกครับ ผมบ่มีเงินซื้อดอกครับ
เป็นไรจ๊ะหนู แล้วจะดูอะไรล่ะ เดี๋ยวพี่เอาลงมาให้ดู
ผมอยากเบิ่งรูปอันนั้นครับ ผมอยากซื้อให้พ่อ แต่บ่เป็นหยังดอกครับ ผมย้านมันพังของเอื้อย
รูปนี้เหรอจ๊ะ ไม่แพงหรอกจ้ะ
ตอนนี้ผมยังบ่มีเงินเลยครับ
เอางี้ งั้นเดี๋ยวพี่จะเก็บรูปนี้ไว้ให้ มีเงินเมื่อไหร่ค่อยมาซื้อนะจ๊ะ
ขอบคุณเอื้อยหลายๆด้วยครับ
เอาเฮ้ยมึงว่าเห็นหยัง
พ่อกูบอกว่าในหลวงเป็นพระในใจของคนไทยเบิดประเทศ กูเป็นคนไทย กูเลยทำความเคารพ
เอ้าบ่
ไป
เอ้ารถมาตัวนี้ เฮ้ยหมู่เข้าไปกันเด้อกลับบ้านก่อน
โชคดี
อืมอืมมึงไม่เจอกัน บ่อยากอายเขาบ่ลูก ที่พ่อบ่มีรถปิกอัพมารับคือเขา
ผมบ่อยากอายหรอกครับ ผมดีใจครับ ผมได้กอดแอวพ่อเมื่อซุมื้อเลยครับ
เอ้า เสี่ยสง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นได้มาไดนี่ครับคือได้มาอยู่หน้าบ้านผมคักแท้
ห้วยก็ว่ามาหาบางทีบางทางเนาะสัก ทำเรียนหมอดีเฮ็ดรีสอร์ทจักสี่ห้าหลังนั่นละ
โอ้ยคันเสี่ยมาเว้าเรื่องนี้ผมบ่ขายดอกครับ ที่ดินพื้นนี้มูลพ่อมูลแม่ผม
ไว้ตัวจะเว้าจังซั่นเขาให้บ่อั้นเด้ ตัวขายให้เฮาแล้วตัวก็เอาเงินมาส่งลูกตัวเรียนจบสูงๆ ตัวคิดเบิ่งดีๆ
ถึงผมสิจน แต่ผมก็หาทางส่งเสียลูกผมเรียนได้ ผมบ่ขายมูลพ่อมูลแม่ผมหรอกครับ โอ้ เอ้า ลูกคือนานมาแท้วะดึกดื่นเลยเด้นี่
ผมฮักพ่อครับ